ตัวนี้กล้อง เอฟ เอ็น เค ตัวใหม่นะคะ เป็นกล้องสองเลน ด้านบนนี้สามารถใช้มือบิดหมุน เลือกเอ่อตำแหน่งมุมที่เราต้องการได้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้สามารถสั่งหมุนจากในแอปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำการเชื่อมต่อกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มือถือต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ก่อนนะคะ พอกล้องมีเสียงแล้วเราก็กดรีเซ็ตเลยค่ะ โอเค มีเสียงรีเซ็ตแล้วก็ปล่อยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวรอให้กล้องเซ็ตตัวอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ การรีเซ็ตกล้องก่อนเชื่อมต่อกล้องจะทำให้กล้องต่อง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าบางทีเราย้าย Wi-Fi หรือว่าย้ายจุดที่ติดตั้งนะคะ ก็ต้องทำการกดรีเซ็ตก่อน ตอนนี้เดี๋ยวรอกล้องเซ็ตตัวสักครู่นะคะ กดรีเซ็ตแล้วก็รอสักครู่ค่ะ กล้องก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ พอกล้องมีเสียงแล้ว เราค่อยทำการต่อนะคะ โอเค ตอนนี้เสียงสัญญาณมาแล้วค่ะ เข้าไปที่ app yoosee นะคะ ตัวนี้ใช้ app yoosee ค่ะ แล้วก็กดกดบวกที่มุมขวาบนนะคะ กดบวก จากนั้นตรงนี้มันจะใช้ได้สามวิธีค่ะ จะสแกนหรือ Hotspot หรือว่าการเพิ่ม smart ก็ได้ ตอนนี้เราลองใช้วิธีแบบเพิ่ม Hotspot ก่อนนะคะ ไม่ต้องสแกนก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่นำกล้องไปติดไว้ที่สูงๆแล้วไม่สะดวกขึ้นไปสแกนนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย ชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi ตรงนี้ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ใส่ถูกต้องแล้วกดขั้นตอนต่อไปค่ะ กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดฉันเข้าใจ พอมันเด้งมาที่หน้าตั้งค่าใช่ไหมคะ เราไปค้นหา Wi-Fi ที่ขึ้นด้วย จี ดับเบิลยู นะคะ ตรงนี้ โอเค จี ดับเบิลยู ก็คือว่า Wi-Fi กล้อง เราเลือก จี ดับเบิลยู รอสักครู่ค่ะ หลังจากที่เอ่อมันเริ่มจับสัญญาณกับ จี ดับเบิลยู แล้วเรากดเข้าไปใน app yoosee ค่ะ กดเข้าไปรอในแอปได้เลยค่ะ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
ตัวนี้กล้องตัวใหญ่นะคะ เสียงดังฟังชัดค่ะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้กำลังโหลด
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
นี่นะคะอันนี้เลือกเลยค่ะว่าเราอยากได้นะอันนี้เราเลือกเป็นบ้านก่อนแล้วกัน ตรงนี้โฆษณาขึ้นมาให้กดไว้คุยทีหลังได้เลยนะคะ เป็นโฆษณาข่าวค่ะ ถ้าไม่สมัครก็กดทิ้งได้เลยค่ะ ระบบไม่ได้บังคับให้ซื้อนะคะ ตรงนี้รอสักครู่ค่ะ ตรงนี้ความช้าเร็วบางทีในการโหลดขึ้นอยู่กับระดับสัญญาณความถี่ของ Wi-Fi ที่เราใช้งานด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ กล้องตัวนี้นะ พิเศษคือเป็นกล้องสองเลนเนี่ย ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ จะได้เป็นสองเลนเลยค่ะ ตัวนี้คุ้มมากๆค่ะ เป็นกล้องแบบ two in one ส่วนด้านล่างเนี่ยเราสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะคะ มันสามารถพูดโต้ตอบได้ด้วยนะคะตัวนี้ ฮัลโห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 ลฮัลโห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 ล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
นี่นะคะ แล้วยังสามารถกดแชร์แบ่งปันให้คนในบ้านได้ดูได้ด้วย ตัวนี้เป็นกล้องมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้มาใหม่ เป็นกล้องสองเลนส์ซื้อตัวนี้คือคุ้มมากๆเลยค่ะ ในจอก็จะโชว์สอง สองจอนะคะ ส่วนตัวอื่นที่เป็นกล้องแค่เลนเดียวมันก็จะเป็นแค่หนึ่งเลนนะคะ แต่ตัวนี้พิเศษคือเขาเป็นแบบสองเลนแบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ two in one นะคะ ตัวนี้